สเตเดียมครับหลังจบเกมที่ทีมชาติไทยชนะมาเลเซีย สองต่อศูนย์ เก็บได้ หก แต้มเต็มครับขึ้นนำจ่าฝูงร่วมกับแชมป์เก่าเวียดนาม ฟุตบอลชายนัดที่สองกลุ่ม บี ครับที่สนามปรินซ์สเตเดียมท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัด สี่สิบ องศาเซลเซียสครับแข่งตั้งแต่ สี่โมงเย็น ไทยพบมาเลเซียที่ชนะสปป.ลาวมา ห้าต่อหนึ่ง เกมนี้โค้ชราอิสระศรีทโรเปลี่ยนผู้เล่นแค่ตำแหน่งเดียวจากเกมแรกที่ชนะสิงคโปร์มา สามต่อหนึ่งครับ โดยส่งบุคคอรีเหลมดีเล่นแบ็คขวาแทนที่พงศกร ส่วนอิรฟานกัปตันทีมคุมเกมแดนกลางร่วมกับลีออนเจมส์โดยมีชนรงค์ปุรเชษฐ์อาชิตพลทำเกมรุกครับ และให้ธีรศักดิ์เผยพิมายยืนเป็นหน้าเป้า ครึ่งแรกไทยมีโอกาสทำประตูหลายครั้งจากอาชิตพลและชนรงค์แต่ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูมาเลเซีย ตอนครึ่งหลังโค้ชราแก้เกมครับส่งโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานแทนที่ลีออนเจมส์พงศกรแทนที่จักรพงศ์ที่มีอาการบาดเจ็บและชยพิพัฒน์แทนที่อาชิตพลครับ นาที เจ็ดสิบสอง หนึ่งชนรงค์จ่ายบอลให้โฟแบร์หลุดเข้าไปยิงให้ไทยขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ นาที แปดสิบสี่ ครับโฟแบร์จ่ายบอลให้มิกยศกรบุรพากองหน้าวัย สิบเจ็ด ปีซึ่งอายุน้อยสุดของทีมชุดนี้ยิงให้ไทยชนะมาเลเซีย สองต่อศูนย์ เก็บได้ หก แต้มเต็มเท่ากับเวียดนาม โดยมาเลเซียมี สาม แต้มจาก สอง เกมครับตอนนี้ไทยนำจ่าฝูงร่วมกับเวียดนามนะครับ หลังจบเกมโค้ชระและชนรงค์ที่ได้ Man of the Match ในเกมนี้ต่างพอใจผลงานของทีมครับ พร้อมตั้งเป้าคว้าชัยทีละเกมเพื่อทวงแชมป์ซีเกมคืนมาจากเวียดนามให้ได้สถานเดียวครับ
ครับจริงๆเราก็วางแผนไว้ว่าเราคือจริงๆเราก็ต้องเข้ารอบแหละครับแต่ว่าเราก็ดูกันนัดต่อนัดเรามองภาพรวมแล้วก็กลับมาดูนัดต่อนัดเช็ครายละเอียดนัดต่อนัดตรงนี้ ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในในในแผนที่เราวางไว้อยู่ เราโชคดีผมโชคดีที่ว่ามีน้องๆนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งในในตำแหน่งนั้นๆตำแหน่งที่ใกล้เคียงสามารถเล่นได้แล้วก็ ทำได้ดีด้วยวันนี้ก็ต้องชมน้องๆด้วยครับ
ก็จริงๆเราเราซ้อมกันอยู่แล้วครับจริงๆเล่นขวาก็จริงแต่แบบเหมือนตรงตรงกลางของมาเลเขาเขามีน้อยกว่าพี่หลาเขาก็เหมือนแบบให้เข้ามาเพิ่มจำนวนข้างในให้เยอะๆครับ แล้วลูกที่ได้ประตูจริงๆมันเป็นจังหวะฟุตบอลมากกว่าครับเหมือนเพื่อนเติมไปแล้วแบบมันเกิดช่องก็เลยแบบจ่ายให้ได้ง่ายครับ ผมผมว่าเพื่อนร่วมทีมมีความมั่นใจขึ้นตั้งแต่นัดแรกและยิ่งนัดนี้เราชนะมาเลมาด้วยอย่างเงี้ยก็ทำให้เหมือนยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับเพื่อนๆทุกคน
นัดต่อไปไทยพบสปป.ลาวในวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมเวลา สี่โมงเย็นเช่นเดิมครับ ต่อกันที่ผลงานสุดยอดของทีมยูยิสูไทยครับโดยเฉพาะสุวิจักรที่สามารถป้องกันแชมป์ซีเกมได้สำเร็จพร้อมกับขอมอบเหรียญทองนี้ให้กับคุณยายผู้มีพระคุณครับ ยูยิสูวันที่สองชิงชัยห้าเหรียญทองแข่งแบบพบกันหมดครับ ไฮไลท์อยู่ที่ประเภทเนวาซ่ารุ่นหกสิบสองกิโลกรัมที่มีห้าชาติร่วมชิงชัย โดยไทยส่งเจ้าฟรองก์สุวิจักรขุนทองแชมป์เก่าวัยยี่สิบเอ็ดปีครับจากนครสวรรค์ลงป้องกันแชมป์ ปรากฏว่าสุวิจักรยังโชว์ฟอร์มสุดยอดจับล็อกชนะคู่แข่งแบบ submission หรือชนะน็อกได้ทั้งสี่เกมรวดคว้าเหรียญทองพร้อมป้องกันแชมป์ซีเกมสมัยที่สองได้สำเร็จ และนับเป็นเหรียญทองที่สี่ของยูยิสูไทยในซีเกมหนนี้ครับต่อจากประเภทโชว์คู่หญิงดูโอคลาสสิกหญิงและโชว์คู่ชายล่าสุด โดยสุวิจักรขอมอบเหรียญทองนี้กับคุณยายผู้ที่เลี้ยงดูจนประสบความสำเร็จทั้งการกีฬาและอาชีพทหารอากาศพร้อมทั้งกำลังจบปริญญาตรีเพื่อเป็นใบเบิกทางอนาคตของตัวเองและครอบครัว
ก็ดีใจมากครับ เพราะว่าก่อนมาเนี่ยดูศึกษาเกมมา ตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจมากครับค่อนข้างดีครับเพราะว่าก่อนมานี่ผมก็ ไอ้คุยกับยายไว้ว่า จะเอาเหรียญทองให้ได้ว่าจะเอาเงินรางวัลไปบวชให้ยายปีหน้าครับก็คุยกับเขามาตั้งแต่ก่อนจะมาแข่งนะครับ มานี่ผมก็ศึกษาดูเกมทุกทุกวันทุกวันคู่ต่อสู้แข่งอะไรผมก็หาคลิปมานั่งดูทุกวันทุกวัน แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าร่างกายตัวเองนี่มาดีมากครับว่าไปเก็บตัวที่เกาหลีมาประมาณสองอาทิตย์ครับ
วอลเลย์บอลชายนัดสุดท้ายกลุ่ม บี ครับทีมไทยในชุดขาวที่ชนะมาสองเกมรวดการันตีเข้ารอบตัดเชือกแน่นอนแล้วไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดตบชนะเมียนมาขาดลอยสามเซตรวดเช่นกันคะแนนยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ไทยคว้าแชมป์กลุ่ม บี เข้ารอบตัดเชือกไปรอพบรองแชมป์กลุ่ม เอ ระหว่างกัมพูชาเจ้าภาพกับอินโดนีเซียซึ่งจะแข่งในวันนี้ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที มวยสากลวันแรกกำปั้นไทยขึ้นชกสามคนครับไฮไลท์อยู่ที่หกสิบเจ็ดกิโลกรัมบรรจงศิลป์สิริแชมป์เก่าที่ลดน้ำหนักสองกิโลกรัมพบดักเทียทันจากเวียดนาม คู่นี้เป็นมวยซ้ายเหมือนกันครับ แม้บรรจงจะตัวเล็กกว่าแต่ใช้ความเร็วชิงออกหมัดใส่นักมวยเวียดนามได้จ่าแจ้งครบสามยกบรรจงชนะคะแนนไปขาดลอยห้าต่อศูนย์เสียง ตอนนี้ครับบรรจงได้ทองแดงตุนแน่นอนแล้วโดยเข้ารอบตัดเชือกไปพบนักมวยจากเมียนมาในวันที่สิบพฤษภาคมนี้ ขณะที่ผลฟุตบอลหญิงครับที่แข่งขันพร้อมกับฟุตบอลชายในวันนี้ทีมชาติไทยถล่มสปป.ลาวไปขาดลอยหกต่อศูนย์ทำให้พวกเธอเก็บได้หกแต้มเต็มโอกาสเข้ารอบต่อไปสดใสเช่นเดียวกันครับขณะที่ผลการแข่งขันฟุตบอลชายกลุ่ม บี ครับระหว่างสิงคโปร์กับลาวแข่งขันอยู่ข้างหลังผมนะครับตอนนี้ในครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับคุณภัทรชัยคุณออนซินี
ขอบคุณคุณอินทัศน์นะครับร่วมส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยในการแข่งขันซีเกมที่ประเทศกัมพูชาในครั้งนี้ด้วย ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่วงข่าวของทางไทย พี บี เอส นะครับ